ตอนที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จันทราสวรรค์เปลี่ยนไป ผู้หญิงโฉมงามทั้งสองคนดูเหมือนกับดอกไม้ที่ทำขึ้นมาจากหยก และหานเซินก็ไม่สามารถหันหลังให้กับเธอทั้งสองคนได้ เขาไม่ใช่ศัตรูของพวกเธอ ดังนั้นเขาไม่สามารถเลือกคนที่จะต้องตายได้ง่ายๆแบบนั้น แต่เมื่อเขาคิดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกระหายเลือดที่ลุ่มหลงในความสมบูรณ์แบบ เขาก็รู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่แค่เผ่าพันธุ์อื่นในจักรวาลจีโน่เท่านั้น ที่จะต้องตกอยู่ภายใต้ความพิโรธของพวกเธอ ที่สุดแล้วพวกเธอจะต้องตามล่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เช่นกัน เราควรจะทำยังไงดี หานเซินมองไปที่กูชิงเฉิงและจันทราสวรรค์ พวกเธอดูคล้ายคลึงกันอย่างมาก แต่ออร่าของพวกเธอนั้นแตกต่างกัน กูชิงเฉิงดูลึกลับ แต่เธอไม่ได้ถอดตัวเองออกห่างจากทุกคน ส่วนจันทราสวรรค์นั้นเย็นชาราวกับน้ำแข็ง เพียงแค่มองเธอก็ทำให้ผู้คนรู้สึก ว่าตัวเองถูกปิดกั้น หานเซินสามารถแยกพวกเธอสองคนได้ และพวกเขาไม่มีวันจำผิดคน แต่เมื่อพวกเขารวมกันเป็นหนึ่งเดียว ออร่าของพวกเธอก็แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ผู้หญิงที่เกิดจากการรวมร่างของพวกเธอให้ความรู้สึกเหมือนกับแฟรี่ที่ไม่สนใจสิ่งใดในโลกใบนี้ ความเย็นชานั้นเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกหนาวสั่นเพียงแค่ได้เห็น เจ้าเลือกที่จะฆ่าใคร จันทราสวรรค์ถามเมื่อ จันทราสวรรค์ถามเมื่อเห็นว่าหานเซินยังคงเงียบอยู่เป็นเวลานาน ฉันจะไม่ฆ่าใครทั้งนั้น บอกตามตรงถึงแม้ฉันจะตอบตกลงที่จะฆ่าพวกเธอ ฉันก็ไม่คิดว่านั่นจะเป็นบางสิ่งที่บังคับให้ตัวเองทำได้ หานเซินส่ายหัว ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็คงคิดว่าการดูพวกเราต่อสู้กันจนตายไปข้างหนึ่ง หรือการดูพวกเราแก่ตายเป็นอะไรที่ดีกว่าสินะ จันทราสวรรค์ถาม นั่นไม่สำคัญ ฉันเชื่อว่ามันมีหนทางอยู่ อย่างน้อยมันก็คุ้มค่าที่จะลองดู หานเซินพูดอย่างลังเล หนทางไหนกัน จันทราสวรรค์และกูชิงเฉิง มองมาที่หานเซินด้วยความสนใจ หลังจากที่คิดอยู่ชั่วครู่ หานเซินก็พูดขึ้นมา ปัญหาการชราภาพอย่างรวดเร็วนั้น มีสาเหตุมาจากข้อบกพร่องของยีนของพวกเธอ ถ้าพวกเธอแก้ไขข้อบกพร่องนั้นได้ มันก็ไม่มีเหตุผลที่พวกเธอจะต้องต่อสู้กันจนตายไปข้างหนึ่ง กูชิงเฉิงส่ายหัว ถ้ามันง่ายแบบนั้น พวกเราก็คงจะไม่ต่อสู้กันตั้งแต่แรก ยีนของฉันรวมเข้ากับ Spirit Stone ของจันทราสวรรค์ และยีนของจันทราสวรรค์ก็รวมเข้ากับ fairy แห่งดาบของฉัน พวกเราทั้งคู่เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน และเพราะเป็นแบบนั้นส่วนหนึ่งของพวกเราจึงขาดหายไป พวกเราจะใช้ยีนของสิ่งมีชีวิตอื่นมาแก้ปัญหาในยีนของพวกเราไม่ได้ ฉันรู้ หานเซินพยักหน้าและพูด วิธีของฉันไม่ได้ให้พวกเธอรวมกับยีนของสิ่งมีชีวิตอื่น วิธีของฉันแค่จะซ่อมแซมยีนของพวกเธอ เจ้าหมายความว่ายังไง ถ้าพวกเราซ่อมแซมยีนได้ พวกเราก็คงจะไม่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ จันทราสวรรค์พูดขณะที่เอนหัวไปด้านข้าง พวกเธอทั้งคู่ขาดส่วนหนึ่งของตัวเองไป และส่วนที่พวกเธอขาดไปคือส่วนที่พวกเธอจะมอบให้กันและกัน นั่นหมายความว่าพวกเธอไม่สมบูรณ์แบบ แต่พวกเธอทั้งคู่ยังคงเก็บส่วนที่อีกคนขาดหายไป ทั้งหมดที่พวกเธอจำเป็นต้องทำก็คือเติมเต็มส่วนที่ขาดไป ฉันจะลองกระตุ้นศักยภาพในยีนของพวกเธอ ซึ่งมันจะช่วยให้ยีนที่ไม่สมบูรณ์ของพวกเธอซ่อมแซมตัวเองได้สำเร็จ ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า แต่อย่างน้อยพวกเราก็ควรจะลองดู วิธีที่หานเซินพูดถึงคือการใช้พลังอาณาเขตของวิชาโลหิตชีพจร เขาจะพยายามผลักดันฟันเฟืองของจักรวาลของพวกเธอ เพื่อบังคับให้ยีนของพวกเธอวิวัฒนาการ พลังอาณาเขตของวิชาโลหิตชีพจรนั้นไม่ได้เป็นอะไรที่ มากไปกว่าการผลักดัน ส่วนมันจะได้ผลหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในยีนของพวกเธอ ด้วยเหตุนั้นหานเซินจึงไม่ได้ให้สัญญาว่าจะสำเร็จ แต่มันถือเป็นโอกาสสำหรับพวกเธอ มันเป็นบางสิ่งที่อย่างน้อยพวกเธอควรจะลองดู ถ้ามันได้ผลพวกเธอจะต้องมีชีวิตรอดทั้งคู่ นายจะแก้ไขข้อบกพร่องในยีนของพวกเรา นายจะแก้ไขข้อบกพร่องในยีนของพวกเรา ดวงตาที่งดงามของกู่ชิงเฉิงและจันทาสวรรค์จ้องมาที่หานเซิน ฉันไม่มั่นใจว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า แต่มันไม่เสียหายที่จะลองดู หานเซินพูด ถ้าอย่างนั้นก็ลองดู จันทาสวรรค์พูดในทันที ฉันจะทดลองกับเธอก่อน เข้ามานี่ หานเซินพูดขณะที่มองไปที่จันทาสวรรค์ มันมีความเสี่ยงในวิธีการนี้หรือเปล่า กู่ชิงเฉิงถาม มันไม่มีความเสี่ยงอะไร หานเซินพูด จันทาสวรรค์เดินเข้ามาหาหานเซินและพูด เมื่อนานมาแล้วเจ้าไม่ค่อยชอบข้าไม่ใช่เหรอ มันเป็นเรื่องดีที่ข้าตกอยู่ในอันตราย ถ้าข้าตายไปเจ้าก็เป็นอิสระ จันทาสวรรค์พูดกับกู่ชิงเฉิงไม่ใช่หานเซิน กู่ชิงเฉิงขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีคำใดๆออกมา อย่าได้กังวล มีเพียงแค่เรื่องดีเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นกับพวกเธอ ไม่อย่างนั้นฉันก็คงจะไม่ลองวิธีนี้ หานเซินเข้าใจว่าพวกเธอต้องการอะไร เขายิ้มให้กับจันทาสวรรค์ เลิกพูดจาไร้สาระและเริ่มลงมือกันได้แล้ว แม้แต่ตอนที่ข้าเป็นสปิริต ข้าก็ไม่เคยกลัวความตาย จันทาสวรรค์พูดและสบตากับหานเซิน หานเซินยิ้มและยกมือขวาขึ้นมา เขากดนิ้วลงบนหน้าผากของจันทาสวรรค์ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มใช้วิชาโลหิตชีพจร เขาทำให้ฟันเฟืองจักรวาลของตัวเองเชื่อมต่อกับฟันเฟืองจักรวาลของจันทาสวรรค์ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มหมุนพวกมัน อย่าได้ต่อต้านพลังของฉัน พยายามยอมรับและเคลื่อนไหวไปตามพวกมัน แสงแห่งเทพสีเลือดก่อตัวบนมือของหานเซินและแสงนั่นก็เริ่มไหลเข้าไปในร่างกายของจันทาสวรรค์ เมื่อแสงสีเลือดเข้าไปในร่างกายของเธอ ฟันเฟืองจักรวาลของจันทาสวรรค์ก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา ฟันเฟืองที่ฝุ่นขึ้นเริ่มจะหมุนอย่างช้าๆ ฟันเฟืองจักรวาลของจันทาสวรรค์นั้นมีสีฟ้า มันมีสัญลักษณ์ที่ดูโบราณสลักเอาไว้ หานเซินไม่รู้ถึงความหมายของพวกมัน แต่เขารู้ว่ามันเป็นแหล่งพลังของจันทาสวรรค์ เมื่อฟันเฟืองจักรวาลของจันทาสวรรค์เริ่มเร่งความเร็วขึ้น สัญลักษณ์ที่ดูโบราณก็เริ่มเรืองแสงอย่างสว่างไสว พวกมันเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์ แสงนั่นเบลอไปขณะที่ฟันเฟืองหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ แสงสีฟ้าพุ่งออกมาจากฟันเฟือง และย้อมเนื้อหนังกับเซลล์ของจันทาสวรรค์ด้วยเฉดสีฟ้าประหลาด เธอเริ่มดูเหมือนกับรูปปั้นคริสตัลสีฟ้า จันทราสวรรค์ดูไม่เหมือนกับคนคนหนึ่งอีกต่อไป เธอดูเหมือนกับภูตผีหรือรูปปั้นคริสตัลของแม่มด และไม่นานหลังจากนั้นคริสตัลก็เริ่มจะละลาย แต่มันไม่ใช่การละลาย มันเหมือนกับว่าดินโคลนถูกล้างออกไปจากรูปปั้นคริสตัลทีละชั้น มันเหมือนกับกลีบดอกไม้ที่ถูกฉีกออกไปทีละกลีบ กู่ชิงเฉิงมองดูจันทราสวรรค์และหานเซิน สีหน้าของเธอมักจะดูสงบนิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ในตอนนี้เธอรู้สึกกังวลอย่างมาก แสงสีฟ้าของจันทราสวรรค์เริ่มจะค่อยๆจางหายไป และเธอก็เริ่มจะกลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากที่เคยเห็น หานเซินรู้สึกดีใจ ยีนของจันทราสวรรค์กำลังเกิดความเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าวิชาโลหิตชีพจรนั้นได้ผล ถึงแม้เขาจะไม่สามารถแก้ไขความบกพร่องในยีนของพวกเธอได้ทั้งหมด แต่กระบวนการนี้ก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายของจันทราสวรรค์ แต่จันทราสวรรค์ไม่เหมือนกับเหลอตู้ที่เป็นครึ่งเทพ แทนที่ระดับของเธอจะเพิ่มขึ้น พลังของหานเซินเพียงแค่พัฒนายีนของเธอเท่านั้น เสียงประหลาดดังขึ้นออกมาจากร่างกายของจันทราสวรรค์ ราวกับดาบถูกดึงออกมาจากฝัก จิตแห่งดาบที่น่ากลัวเบิกบานออกมา ขณะที่แสงสีฟ้าประหลาดยังคงจางหายไปเรื่อยๆ การบรรยายจันทราสวรรค์เป็นเรื่องยาก เพราะตอนนี้เธอดูเหมือนกับผีสาวจากนรก ในตอนนี้จันทราสวรรค์ดูเหมือนกับแฟรี่ที่เย็นชาในแสงจันทร์ เธอดูเหินห่างแต่ไม่ใช่ในแบบที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัว ตอนที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้มเหลว ฟันเฟืองจักรวาลของจันทราสวรรค์เปลี่ยนแปลง ยีนในร่างกายของเธอเปลี่ยนแปลงไปด้วย จิตแห่งดาบของเธอแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และค่อยๆเข้าใกล้จิตแห่งดาบของสิ่งมีชีวิตที่เธอและกู่ชิงเฉิงสร้างขึ้นมาเมื่อรวมร่างกัน ร่มสีฟ้าถูกปลดปล่อยออกมา มันกางตัวเองอยู่เหนือหัวของจันทราสวรรค์ โดยอัตโนมัติจิตแห่งดาบพลุ่งพล่านทั่วร่างกายของจันทราสวรรค์ และทำให้ร่างกายของเธอเปลี่ยนแปลงไปยิ่งกว่าเดิม กู่ชิงเฉิงทั้งตกใจและดีใจ ถึงแม้เธอจะไม่มีพลังของอาณาเขตตงเสวียนที่จะแสดงให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เธอก็สามารถบอกได้ว่าร่างกายของจันทราสวรรค์แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม มันกลายเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตแห่งดาบของเธอ มันคือภาพแฟรี่แห่งดาบที่เธอฝึก แต่ต่างออกไป จันทราสวรรค์ในตอนนี้เป็นเหมือนกับแฟรี่แห่งดาบที่เธอเคยจินตนาการ เพียงแต่แทนที่จะถือดาบ เธอกลับถือร่มกระดาษ ร่มนั้นเป็นเหมือนกับดาบเล่มหนึ่ง กลีบแต่ละกลีบของร่มนั้นก็เป็นเหมือนคมมีดแต่ละคม และพวกมันทั้งหมดก็รวมกันเป็นดาบร่มที่มหัศจรรย์ ขณะที่ดาบร่มเปลี่ยนแปลง ร่างกายของจันทราสวรรค์ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน จิตแห่งดาบเกือบจะกลายเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ ดาบร่มสร้างดาบแสงที่สว่างไสวเหมือนกับดวงอาทิตย์มาห่อหุ้มร่างกายของจันทราสวรรค์เอาไว้ภายใน เมื่อดาบแสงสีฟ้าจางหายไป หานเซินและกูชิงเฉิงก็ได้เห็นแฟรี่สีฟ้าที่เยือกเย็น เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นและกำลังถือร่มสีฟ้าอยู่ในมือ มันดูเหมือนกับว่าเธอไม่จำเป็นต้องกินอาหารอีกต่อไป เธอเหมือนกับเทพธิดาจากปราสาทจันทรา หานเซินรู้สึกแปลกใจ ในตอนนี้เขาไม่สามารถรู้สึกถึงจิตแห่งดาบของจันทราสวรรค์ได้อีกต่อไป แต่ความจริงที่เธอซ่อนมันจากการตรวจจับของเขาได้นั้นเป็นอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่า เมื่อหานเซินมองไปที่จันทราสวรรค์ในตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเธอไม่ได้อ่อนแอไปกว่าผู้หญิงในตอนที่เธอรวมร่างกับกูชิงเฉิง นอกจากการมีร่างกายขั้นสุดยอดแค่ร่างเดียวแล้ว พลังของพวกเธอจะแข็งแกร่งเทียบได้กับตอนที่พวกเธอรวมร่างกัน แต่เป็นธรรมชาติของมันแตกต่างไปจากพลังที่รวมร่างของพวกเธอ วิชาโลหิตชีพจร เป็นวิชาจีโน่ที่ทรงพลังอะไรขนาดนี้ แต่ทำไมเราถึงใช้มันกับตัวเองไม่ได้ หานเซินรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้ วิชาจีโน่ที่เขาฝึกนั้นสามารถส่งผ่านยีนไปสู่ลูกหลานของเขาเพื่อช่วยพวกเขาในการวิวัฒนาการ แต่ตัวเขาเองได้รับผลประโยชน์เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น และเขาก็ไม่สามารถใช้มันเพื่อเพิ่มระดับของตัวเองได้ ความจริงแล้วหานเซินเข้าใจแนวคิดของวิชาจีโน่ผิดไปทุกครั้งที่เขาฝึกวิชาโลหิตชีพจร มันค่อยๆปรับปรุงยีนของเขาอย่างช้าๆ วิชาโลหิตชีพจรช่วยให้ยีนของเขาพัฒนาได้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม แต่มันทำงานอย่างเชื่องช้าในตอนที่หานเซินใช้พลังกับคนอื่น ผลลัพธ์ของมันรวดเร็วและง่ายที่จะสังเกตเห็นได้ มันดูอ่อนแอราวกับว่ามันไม่ได้ส่งผลประโยชน์ต่อร่างกายของหานเซิน และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้วิชาจีโน่โลหิตชีพจรน่ากลัว ผลลัพธ์ของวิชาโลหิตชีพจรอยู่เหนือขอบเขตของตัววิชาจีโน่ไปแล้ว จุดประสงค์ที่แท้จริงของวิชาโลหิตชีพจรคือการทำลายขีดจำกัดสายเลือดของตัวเอง ด้วยเหตุนั้นมันจึงเป็นวิชาจีโน่ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยเทคนิคหรือชุดกระบวนท่า วิชาโลหิตชีพจรนั้นมีศักยภาพที่จะขยายการฝึกฝนของคนคนหนึ่งอย่างไร้ขีดจำกัด ปกติคนส่วนใหญ่จะไม่ประสบความสำเร็จอะไรมากนักในชีวิต พวกเขาจะทำงานเท่าที่จำเป็นเพื่อความอยู่รอด และพวกเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในขีดจำกัดที่ถูกกำหนดเอาไว้ คนส่วนใหญ่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เคยใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไป แต่บุคคลที่พิเศษจะทำสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ความสำเร็จของพวกเขาไม่ใช่อะไรที่ถูกรับประกัน วิชาโลหิตชีพจรทำให้ผู้คนก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มันไม่มีขีดจำกัด นั่นเป็นเหตุผลที่มันไม่มีขีดจำกัดต่อคนที่กำลังจะฝึกมัน และไม่เหมือนกับมนุษย์ที่บ่อยครั้งจะท้อแท้กับความล้มเหลว วิชาโลหิตชีพจรนั้นจะไม่มีวันหยุดการพัฒนา ถ้าให้อธิบายอย่างทันสมัย มันก็บอกได้ว่าการที่หานเซินฝึกโลหิตชีพจรทำให้เขาอยู่ในจุดสูงสุดที่เทคโนโลยีจะบรรลุได้ ผู้คนที่สืบทอดวิชาโลหิตชีพจรต่อจากเขาก็จะได้รับสิ่งที่ดีขึ้นที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีจะมอบให้ได้ แต่ทว่าคนคนนั้นจะได้รับเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ที่หานเซินค้นพบเท่านั้น เขาไม่สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เขาเองไม่เคยค้นพบได้ มันได้ผลไหม หานเซินมองจันทราสวรรค์ที่เสร็จสิ้นกระบวนการวิวัฒนาการ จันทราสวรรค์ส่ายหัว ร่างกายของข้าแข็งแกร่งขึ้นก็จริง แต่ข้ายังรู้สึกได้ถึงการเชื่อมต่อกับนาง หานเซินหันไปมองกู่ชิงเฉิง กู่ชิงเฉิงส่ายหัวและพูด ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ หานเซินปลอบพวกเธอ บางทีมันอาจจะเป็นเพราะยีนของพวกเธอยังไม่เสร็จการซ่อมแซม นั่นเป็นเหตุผลที่ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ บางทีเธอจำเป็นต้องรอจนกระทั่งยีนของเธอซ่อมแซมตัวเองเสร็จก่อน แล้วความรู้สึกนั้นถึงจะหายไป กู่ชิงเฉิงสับสน แต่เธอไม่ได้ต่อต้านพลังของหานเซินเหมือนกับจันทราสวรรค์ เธอเดินมาตรงหน้าของหานเซินและรับพลังของวิชาโลหิตชีพจร ฟันเฟืองจักรวาลของเธอแตกต่างไปจากของจันทราสวรรค์ ฟันเฟืองจักรวาลของกู่ชิงเฉิงนั้นมีสีเขียว มันมีสัญลักษณ์ที่เรืองแสงขึ้นบนฟันเฟืองเช่นเดียวกัน ถึงแม้หานเซินจะแปลความหมายของพวกมันไม่ได้ แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าสัญลักษณ์หมายถึงดาบ กระบวนการวิวัฒนาการของกู่ชิงเฉิงนั้นคล้ายคลึงกับจันทราสวรรค์ ร่างกายของเธอเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จิตแห่งดาบของเธอเองก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน เมื่อดาบทองแดงเก่าๆปรากฏขึ้นจิตแห่งดาบที่แข็งแกร่งก็ห่อหุ้มตัวของเธอ แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเธอแตกต่างไปจากที่จันทราสวรรค์ประสบ กู่ชิงเฉิงเป็นผู้หญิงที่ดูศักดิ์สิทธิ์มากอยู่แล้ว และเมื่อเธอเปลี่ยนแปลงออร่าของเธอก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน ออร่าศักดิ์สิทธิ์นั้นยังคงอยู่ แต่ตอนนี้มันยากขึ้นกว่าเดิมที่จะสัมผัสถึง มันเป็นอะไรที่ลึกลับมากขึ้น ถ้ากู่ชิงเฉิงเคยเป็นแฟรี่ ในตอนนี้เธอก็กลายเป็นเทพธิดาที่ปกคลุมในหมอก ตัวตนของเธอกึ่งโปร่งใส มันทำให้คนอื่นอยากจะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเธอ เธอนั้นงดงาม แต่เธอก็ดูเบลอๆ เธอทั้งงดงามและลึกลับ แม้แต่หานเซินที่จ้องมองเธอก็คิดกับตัวเองว่าเป็นผู้หญิงที่งดงามและอันตรายอะไรอย่างนี้ ถ้านี่เป็นสมัยโบราณ เธอก็คงจะทำลายประเทศไม่ต่างจากเต้าจี้ ไม่สิ นี่คือยุคสมัยของจักรวาลจีโน่ ถ้ายอดฝีมือที่น่ากลัวของจักรวาลเห็นเธออย่างนี้ มันจะไม่นำมาซึ่งการทำลายล้างของประเทศ มันอาจจะจุดชนวนสงครามที่ทำลายระบบจักรวาลหนึ่งระบบ หานเซินมองไปได้เพียงแค่ไม่กี่วินาที หลังจากนั้นเขาก็หันหน้ากลับ เธอรู้สึกยังไง หานเซินถาม กู่ซิงเฉิงถอนหายใจและพูด ฉันกลัวว่านายจะทำให้เรื่องนี้เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม ร่างกายของฉันและจันทราสวรรค์วิวัฒนาการไปยิ่งกว่าเดิม ตอนนี้ถ้าพวกเรารวมร่างกัน ความเสียหายที่เกิดขึ้นน่าจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม เป็นพันเท่า ใบหน้าของหานเซินเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินแบบนั้น หานเซิน เห็นได้ชัดว่าการเชื่อมต่อของพวกเธอยังคงอยู่ แต่หานเซินยังไม่คิดจะยอมแพ้ ถ้าแม้แต่การเชื่อมต่อของพวกเธอยังคงอยู่ แต่หานเซินยังไม่คิดจะยอมแพ้ ถึงแม้การเชื่อมต่อของพวกเธอจะยังคงอยู่ แต่ถ้าพวกเธอหยุดการชราภาพ พวกเธอก็ไม่มีความจำเป็นต้องรวมร่างกัน ทุกอย่างก็จะจบลง ข้าไม่รู้ พวกเราจำเป็นต้องรอดูไปอีกสักพัก เพื่อดูว่าพวกเราจะแก่ลงไปหรือเปล่า จันทราสวรรค์พูด ถ้าอย่างนั้นก็รอดูสักสองถึงสามวัน ถ้าวิธีการนี้ไม่ได้ผล พวกเราก็ค่อย ถ้าวิธีนี้ไม่ได้ผล พวกเราก็ค่อยมาหาวิธีอื่นอีก หานเซินพูดและภาวนาในใจ ขอให้การชราภาพอย่างรวดเร็วของพวกเธอหายไป ถ้าวิธีนี้ล้มเหลวแล้วก็ เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ